สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สาวผู้มาเก็บเห็ดจ้า ทั้งผู้แหละจ้าคือเก่าคือเดิมของเขาจ้าหาอยู่หากินจ้า วันนี้สาวผู้ เป็นมือกล่องเองจ้ามือเนี่ย แต่กล่องเขาบ่ว่างนะจ้าเนาะสาวผู้ย่างขึ้นมาพอเห็ดตะไคร้จ้า นี่จุ่มหนึง สาวผู้เป็นมือกล่องเองเด้อจ้ามือเนี่ย นี่ดอกหนึงจ้าเห็ดตะไคร้ นี่จ้ะเพิ่งย่างขึ้นมาจ้ะได้ดอกเดียว ไปเบิ่งกันต่อจ้ะ เจ้าพี่ มื้อนี้เป็นมือกล่องเองมื้อเนี่ย รู้สึกว่าพอแล้ว <laughs> พอแล้ว เห็ดตะไคร้ ดอกบักงามหนึ่ง บักงามหนึ่งเลย บานเพอเวอร์อยู่พี่น้อง
โอ้
นี่
เห็ดตะไคร้นี่
<laughs>
เขาบ่ขึ้นมานี่สิฮะ
มีห้อยเคียอยู่
เพื่อมันสิบ่สังเกต
แม่น จ้ะ
บ่มีมือมันสิ
ดีดีอยู่ นี่สองดอก มาคนเหยียบจนแปร เหยียบแปรแล้วแป้งเนาะ เห็ดหน้ามุม เห็ดหน้ามุมจ้ะ เนี่ย เห็ดหน้ามุมหน้าเมาจ้ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่สองดอกจ้ะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาจ้ะ นี่ โอ้ย มื้อนี้เป็นมือกล้องเองจ้ะพี่น้องจ๋า กล้องสิสั่นแน่เด้อ นี่เห็ดหน้ามุมจ้ะ สองดอก อันนี้ก็น่าสิแม่นจ้ะ ใต้ใบตองเนี่ย จ้ะ ดอกงามเลย นี่จ้ะ อยู่นำกันแหมจ้ะ สาวภูเคลียร์ออกเป็นหมู่เลยจ้ะ เห็ดหน้ามุม นี่แม่นเบิดเลยจ้ะ เนี่ย โอ้ย ดอกงามๆ อยู่จ้ะ โอ้ย ออกเป็นหมู่เลย พี่น้อง โอ้ สาวภูถ่ายเองนะจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ ภาพบ่นิ่งอะ เนี่ย ข้างบนอีกจ้ะเนี่ย เนี่ย ออกเป็นหมู่เลยจ้ะ ทางนี้เด้ นี่จ้ะ ดอกงามๆ จ้ะ สามดอกงามๆจ้ะพี่น้องจ้า นี่สวยๆเลยจ้ะ ออกเป็นหมู่อยู่จ้ะ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาเด้อจ้ะ หน้าสีออกสีน้ำตาล นี่จ้ะ สาวพูกะ พ้อเป็นหมู่จ้ะ นี่ สามดอกจ้ะ อีกทั้งที่อีกพี่น้อง น่ะ พี่น้องเห็นบ่ พูน สองดอกจ้ะ อาจสิซ่าแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ พี่น้องเข้ามารับชมใหม่ สาวพูฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า นี่จ้ะ จูมหนึ่ง เห็ดอีหยังเนาะจ้ะ พี่น้อง เนี่ย สาวพูเขี่ยออกมา นี่ โอ้ย เขี่ยออกมา พี่น้อง เนี่ยจ้ะ เห็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ นี่จ้ะ เห็ดตะไคร้บ่ ว่าล่ะ เห็ดตะไคร้อีหลีพี่น้อง เนี่ย สามดอกเลยนี่ ดอกนี้สาวพูเขี่ยออกมาจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนนะจ้ะ เห็ดตะไคร้จ้ะ สาวพูเขี่ยจนแตกเลย นี่ โอ้ เอายากจ้ะ มันอยู่กับต้นไม้ เห็ดตะไคร้จ้ะ อันนี้เน่าจ้ะ นี่เน่า อยู่กับกันสามดอก เขี่ยไปแล้วจ้ะ กำลังได้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ได้หลายแล้วจ้ะ ขึ้นมาบางใดนี่จ้ะ นี่จ้ะ สาวพูพ้ออีกแล้วจ้ะ เนี่ย สาวพูเขี่ยออกมาจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้ามุมจ้ะ หมู่เดียวกันล่ะจ้ะ แต่เพิ่นย้ายออกมา นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง นี่ ดอกงามอยู่จ้ะพี่น้อง บานแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เฒ่าจ้ะ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะดอกนี้ เริ่มได้หลายแล้วจ้ะ เกือบครึ่งละ ครึ่งกะต่าละ นี่จ้ะดอกหนึ่ง ตัดขากันจ้ะ นี่สาวพูพ้อเห็ดจ้ะ เห็ดหยังบุ สาวพูบ่ทันเบิ่งอยู่ เห็ดหยังบุ เห็ดตะไคล่ะโลดอ่ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้หมานจ้ะพี่น้อง หัวตะเข้ามาเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้วจ้ะ นี่สาวพูกะเก็บผู้เดียวเด้อจ้ะ เก็บผู้เดียว ถ่ายผู้เดียว ตากล้องเฮากะมาส่งซื่อๆจ้ะ กลับไปแล้ว แล้วกะสิมาฮับอีกเทื่อนึงจ้ะ แต่สาวพูเก็บผู้เดียวจ้ะ แต่กะมาหลายคนอยู่จ้ะ มาหลายคนอยู่ แต่ตากล้องเฮากะมาส่งจ้ะ มาเก็บกันเลยจ้ะ เห็ดตะไคร้จ้ะ ดอกน้อยแท้บุเนี่ย ขาดสารอาหารติอยู่เนี่ย ดอกจูมจ้ะ นี่ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาจ้ะพี่น้อง เห็ดหมู่นี่สิออกเป็นหมู่เด้อจ้ะ นี่ นี่จ้ะ สี่ดอก ดอกน้อยจ้ะ กำลังจูมซ้ำนี่แหละจ้ะ แกงแซ่บ ดอกน้อย ถ้าพอเห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง นี่ ได้อีกจ้ะ นี่ สามดอก สี่ดอก อย่าฝ่าวเฮ้ย <laughs> พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่จ้ะ โอ้ย กล้องกะเลย ไง จังไหวเก็บน้ำเนี่ย โอ้ย บ่แม่นเอาตาตั้งทับเห็ดสำเร็จบ่ล่ะ พี่น้อง ตาตั้งทับเห็ดลือ เนี่ย แม่นอีหลีอีหลอพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย ตาตั้งทับเห็ด แม่น โอ้ย แตกเลย เสียดายเด้ พี่น้อง เนี่ยอีกพี่น้อง โอ้ย ต่อป้าเห็ดนั่นแหละ นี่จ้ะ มันแล้วจ้ะ มันแล้ว <laughs> ตาทำเห็ด เห็ดหน้าแหล่จ้ะ ดอกงามๆ จ้ะ เห็ดหน้างัวจ้ะ นี่ เห็ดตะไคร้จ้ะ สาวผู้หาลงแล้วจ้ะพี่น้อง ฟ้าวจ้ะพี่น้อง ตากล้องก็ติดธุระก็สิได้มาฮับ สิได้กลับบ้านจ้ะ นี่ทางลง นี่นะจ้ะผลงาน นี่ ผลงานของเฮาจ้ะมื้อนี้ ก็ถือว่าได้อยู่จ้ะ หาคราวเดียวจ้ะ บ่พอ 2 ชั่วโมงดอกจ้ะ สาวผู้ขึ้นมาเนี่ย จั่งใดกะฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย